ทายพี่น้องปองปายสุหม่องสุบอน มื้อนี้ก็มาเลาะเบิ่งดินไร่ดินนา เฒ่าพ่อเพิ่นมาพามาเบิ่งดินไร่ดินนา เบิ่งป่าไม้ เอ้อ โอ๊ยมดแดงกัด ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ขายได้หลายบาทเติบได้นี่ ดิน ปาโตหินพลานหิน ว่างถ้ำว่าซั่น ยามนั้นก็มันยังเขียดแถวนี้แหละ อืมมันเสาะมันสิลงนะต้น ต้นยางต้นนี้น้ำเสาะสิลงไปเลย ตะพังกับผม ไม้ตั้งหลายลำ เบิ่งไปเบิ่งดอนก่อน ดอนนี่ก็แม่น มูลมังสังขยาเพิ่น มีแต่ไม้งามๆแหม ไม้ยางนะมีแต่ลำงามๆ ประกาศขายว่าซั่น ประกาศขายใหม่จักดอนหนึ่ง พอได้เงินไปเที่ยวเนี่ย สองดอน ใหญ่ขึ้นมานี่ก็ ฮ้อย ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านหลาย เติบได้นี่ มีแต่ป่ายาง ทางย่านแต่บ่ทนน้ำเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำมันกัดมันเสาะเข้ามาเนี่ย ตะพังห้วย บ่เคยมาจักเทื่อเอ้ยบ่แม่นว่าบ่เคยมาจักเทื่อ ตั้งแต่เพิ่นนั้น อ่า ตั้งแต่เพิ่นแบ่งกันนี่ยังบ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อเลย มีดักแด้บ่วะ ยังบ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อตั้งแต่เพิ่นนั้น แบ่งกันนี่ พู้นน่ะเป็นห้วยขึ้นมาเลยในนี้ก็ได้ ปาโต มันหาก็เป็นห้วยปีนี้ได้นี่บ่ เนี่ยอันนี้ปีที่แล้วนี่ยัง ยังเฮ็ดนาอยู่เลยนี่ แล้วกัน ลักแดน ตรงเข้าไปนี่ โอ้หลายเติบ เดี๋ยวเราสิเข้าป่าซะก่อนบัดนี้ ไปหาตัดเอาใหม่ก่อน โอ้ย หากมาเลาะ ในรอบหลายปีนะ หลายหลายปี จำบ่ได้หลายปีโพด หาก็มาเบิ่งครั้งแรกเลย ไปเข้าไปป่ากัน ดอนไม้นะมันมีจักดอน สามดอน ลำใหญ่ ในไซเราสิไปตัดเอาใหม่นะไซเดี๋ยวนี้ ปลาตัวมันเป็นห่วยห่วยเสาะเข้ามาเว้ยเลย อีกสี่ห้าปีข้างหน้านี่ เจ้ามีเฮ็ดบ่จัก แหง สี่ห้าปีข้างหน้านี่เรียบร้อยเลยนะ เป็นห่วยเบิด เสร็จภารกิจ เออ เออ เสร็จภารกิจแล้วบัดนี้เข้ากะสิ เมื่อสันตรัว หนึ่งดอนนั่น สองดอนนี่ สามนี้ ขายใหม่แต่ละหลายบาท ไปดีกว่า ขอบคุณนะครับที่ติดตาม แล้วก็ ที่เข้ามาเบิ่ง ไปแล้ว